มาคนละทางค่ะ
คืนนี้กินฮานาเก้นน้องแหลมนอนห้องนะ
กางเต็นท์ดีกว่าพี่วันนี้เรากางเต็นท์
ขากลับพี่นายขากลับบ้านพรุ่งนี้ได้ถ่าย
หลังเดียวกัน
ใจเย็น
หลังไหนคะ
หลังเล็ก
นอนเต็นท์วันนี้นอนเต็นท์
ใช่ใช่
อย่าผิดเตียงนะ
หนู
พี่หมูก็จะว่าเอานะ
พี่จุ๋มหนูเป็นคนนอนละเมอ หนูชอบละเมอเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
แหลมนอนตรงกลาง
ไม่เป็นไรหนูแทรกได้หนูตัวเล็กขึ้นมาในบัดเน่า ขออะไรตัวเล็กนิดเดียว
นอนก็ตัวเท่ากันแล้วครับ นอนก็ตัวเท่ากันแล้ว
จริงหรือเปล่าพี่สอง
แหลมแหลมไม่รู้อ่ะแหลมเล่นกับไฟอยู่นะ
อย่างนี้มันท้าทาย ยิ่งกว่าเล่นไวกิ้งอีก
แหลมบอกว่าไม่เป็นไรผมมีน้ำ
เด็กนี่ไม่รู้ซะละ
ดูถูกป้านี่หว่า กินไฮนาเก้นใช่ไหม เดี๋ยวขอยามาอีกสองเม็ด
โซ่เขาโลกโซ่เขาโลกแหลม แหลมโซ่เขาโลก
ชายใหญ่ให้ยาโดมาหนึ่งขวด
อ๋อเหรอ อาจารย์คะอาจารย์บอกอาจารย์มียาใช่ไหมคะหนูอยากได้
ยาเสีย
ยาเสียหนุ่ม
นั่นแหละหนูเก็บมานานเขาเขามียาเสียสาวให้น้องกินซะน้องจะได้เสียหนุ่ม
เดี๋ยวแบ่งกับหมูคนละครึ่งเม็ด
บอกแล้วอย่ามีผู้ชายมา
ไม่เอาแล้วเบื่อคุณชายใหญ่อะ เบื่อแล้ว
ก็เปลี่ยนใจไปเรื่อยเลยคุณชายใหญ่
ไม่ไม่อะคุณชายใหญ่กินนานๆเดี๋ยวฟันปลอมหลุดกินของ
กระดูกอ่อน
เวลาดังกรุบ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 เวลากินก็ดัง
แหลมโซ่เขาโลก
ตะกี้แหลมว่าอะไรนะพี่ปุ้ม
แหลมบอกว่า หวังสร้อยกับเงิน
เออ
สร้อยกับเงินยอมยอม
แหลมบอกว่าหวังสร้อยกับเงิน
อามีถอดไปละ
พอดีเลยมีสร้อยเงิน
ทุ่มสุด
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเว้นบ้างลูก
ปวดกล้ามแล้วน้องหมู น้องหมูกล้ามค้าง
พี่ปุ้มพี่ปุ้มบอกพรุ่งนี้พี่ปุ้มจะอยู่อีกคืนไม่ใช่เหรอแหลมเขาบอกเขายังไม่กลับ
โอเค เดี๋ยวเรานั่งรถทัวร์กลับกันสองคนนะ
มาเดียวแต่กลับ
นี่วันนี้วันพระใหญ่นะ
อ้าวอ้าว
อ๋ออาจารย์คะ วันพระใหญ่ถูกต้องค่ะเป็นวันที่ปล่อยผี ระวังจะโดนสิง
วันนี้วันจับโง่นะจับโง่นะ
จับโง่
จับโง่จีนนะจับโง่นะ
จับโง่คืออะไรนะ
วันวันพระจีน
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องเป็นพวก
จับ โง่ดิคนนู้นเขากินเจ
เขาให้ซื้อที่เซเว่น
เฉพาะซีจับโง่
ตายเป็นตาย
มันไม่มีไอ้ที่จะซื้อน่ะถามเขา
เขาบอกว่ามี
เขาบอกว่ามี
ว่าจะเอาของ
ไฮเนเก้น
ไม่ไม่
เอาไอ้นั่นเซล็อก
ไอ้ไอ้ไฮเนเก้นก็ต้องซื้อซื้อที่เซเว่น
เพราะด็อกเตอร์บอกว่าขอใช้นิ่มๆหน่อยด็อกเตอร์กลัวบา
ไม่แต่ที่ไหนที่ไหน
แหมอาจารย์มนตรีบอกว่าให้
ไม่เห็นพี่แอลบอกว่าม
ใบตอีงแห้ง
โทษถามพี่แอลสิครับ